สวัสดีครับเมืองพระรถพนัสนิคมนะครับวันนี้จะเสนอตอน เมืองพระรถในมุมประวัติศาสตร์นะครับ ที่ผ่านมานั้นผมนำเสนอเมืองพระรถ ในมุมของตำนานพระรถเมรีนะครับตำนานพระรถเมรีเมืองพนัสนิคมเนี่ย มาจาก คนลาวนะครับที่อพยพมาจากเวียงจันทร์นะครับ ก็มาตั้งถิ่นฐานในสมัยรัชกาลที่3นะครับปีพ.ศ. 2371 ก็นำเรื่อง พระรถเสนชาดก หรือพระรถเมรีนะครับเป็น ชาดกตอนที่47นะครับเนี่ย ตอนที่47รถเสนชาดกนะครับในหนังสือปัญญาสชาดกนะครับเป็นชาดกนอกพระไตรปิฎกนะครับ พระจากทางเหนือเนี่ย แต่งไว้ประมาณ500ปีที่แล้วนะครับปัญญาสชาดก ตอนที่47นะครับ ก็ นำมาพร้อมกับคนลาวนะครับเป็นตำนานนะครับเมืองพระรถเนี่ยเป็นตำนานพระรถเมรีนะครับถ้าเราพูดในมุมของประวัติศาสตร์เนี่ย นะครับเมืองพระรถ นะครับ อาจจะมีคำว่าพระรถสอศาลาหรือพระรถทอทหารที่เราเห็นในตามแผนที่เนาะเดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ เมืองพระรถเนี่ยมีการบูรณะในปี 2510 ด้วยนะครับแต่บูรณะเนินธาตุนะครับเดี๋ยวไปชมรายละเอียดเอานะครับ แล้วก็จะมีรายงานการตรวจมณฑลปราจีนของกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ ตรวจราชการมณฑลปราจีนบุรีเมืองชลบุรีเมืองพนัสและเมืองฉะเชิงเทรานะครับ กรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ย มาตรวจราชการนะครับส่วนหนึ่งก็ผมจะนำเสนอเฉพาะพนัสนิคมนะครับ ส่วนการตรวจราชการในตัวเมืองชลบุรีเนี่ยเดี๋ยวนำเสนอภายหลังนะครับในบทนี้ขอนำเสนอเมืองพระรถในมุมของประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยมาจากหอสมุดแห่งชาติชลบุรีและหลายๆที่นะครับ แผนที่ เมืองพระรถนะครับนี่ครับ แผนที่เนาะก็ พิมพ์ไว้ปี113รศ113ถึง114นะก็ประมาณปี2437ถึง2438นะครับในสมัยรัชกาลที่5นะครับเดี๋ยวให้ชมรายละเอียดนะก็กล่าวถึงเมืองพนัสนิคมนะก็มีแผนมีตัวเมืองพระรถด้วยนะครับ แล้วก็ แล้วก็อันนี้นะ เป็นเมืองพนัสนิคม เป็นแผนที่สมัยรัชกาลที่ 7 นะ ก็ กรมแผนที่เนี่ย รวบรวมไว้พ.ศ. 2472 นะครับ แล้วก็พิมพ์ 2483 นะครับ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดเอานะครับ ติดตามชมรายละเอียดของเมืองพระรถพนัสนิคมในมุมประวัติศาสตร์ได้เลยครับ
เมืองพระรถ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ในมุมประวัติศาสตร์ ชุมชนโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดชลบุรี ก็คือบ้านโคกพนมดี ตำบลท่าข้าม และแหล่งโบราณคดีหนองโน ตำบลไร่หลักทอง อยู่ที่อำเภอพนัสนิคม อายุประมาณ 4,000 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยเนี่ยเริ่มนับยุคประวัติศาสตร์ประมาณพ.ศ. 1000 นะครับ เมืองชลบุรีเนี่ยมีพื้นที่ 4,363 ตารางกิโลเมตร ในอดีตเคยเป็นที่ตั้งเมืองโบราณที่มีความรุ่งเรืองถึง3เมือง ก็คือเมืองพระรถ เมืองพญาเร่ และเมืองศรีพโล และในเอกสารแผนที่ไตรภูมิโบราณสมัยอยุธยา ปรากฏชื่อตำบลสำคัญของชลบุรีอยู่4ตำบล เรียงจากเหนือไปใต้นะครับ ก็คือ บางทราย บางปะสร้อย บางท่าเรือ และบางละมุง ยังไม่ปรากฏคำว่าชลบุรีในแผนที่ไตรภูมิฉบับที่ว่านี้ นะครับ ชลบุรีเนี่ยเกิดในยุครัตนโกสินทร์นะครับ เมืองพระรถเป็นชุมชนเมืองโบราณ อยู่ที่บ้านหน้าพระธาตุ ตำบลหน้าพระธาตุ ห่างจากตัวอำเภอพนัสนิคมมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ประมาณ 1 กิโลเมตร ปัจจุบันถนนสายฉะเชิงเทราพนัสนิคม ตัดทับส่วนหนึ่งของกำแพงและคูเมืองด้านทิศตะวันออก ตรวจสอบจากโบราณสถานและโบราณวัตถุที่พบ เชื่อว่าเมืองนี้เป็นเมืองในสมัยทวารวดี ประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 และเจริญสืบเนื่องมาจนถึงสมัยลพบุรี ประมาณพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 โบราณสถานมีอยู่สองประเภทด้วยกัน ก็คือร่องรอยผังเมืองและศาสนสถาน ผังเมืองพระรถเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาด 1,550 คูณ 850 เมตร ด้านทิศตะวันออก ส่วนด้านทิศตะวันตก 750 เมตร กำแพงเมืองเป็นคันดินสองชั้น สูงจากพื้นดินประมาณ 2 ศอกเศษ ห่างกันชั้นละ 5 วา คูเมืองกว้างประมาณ 3 ศอก พื้นที่ในตัวเมืองประมาณ 880 ไร่ เมืองพระรถตั้งอยู่ระหว่างที่สูงและที่ลุ่มมาบรรจบกัน มีลำน้ำไหลผ่านหลายสาย ซึ่งเป็นลำน้ำพานทอง จึงเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมท้องถิ่น เพราะลำน้ำเหล่านี้เป็นตัวเชื่อมเมืองพระรถกับชุมชนร่วมสมัยอื่นๆ เช่นเมืองศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี เมืองพญาเร่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้อยู่ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี ส่วนทางด้านทิศตะวันตกถ้าหากออกจากเมืองพระรถไปตามลำน้ำพันทองแล้ว ก็จะออกทะเลที่ปากแม่น้ำบางปะกงได้ ริมฝั่งทะเลด้านใต้ของอำเภอบางปะกงมีเมืองโบราณแห่งหนึ่งตั้งอยู่ ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าเมืองศรีพโล อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีปัจจุบัน ตามความเชื่อของชาวบ้านแต่ก่อนเล่าว่า มีถนนสองสาย สายหนึ่งออกจากบ้านหัวถนนไปยังเขตอำเภอพนมสารคาม และต่อไปยังเมืองศรีมโหสถที่ปราจีนบุรี ส่วนอีกสายหนึ่งไปยังเมืองศรีพโลที่อยู่สายชายทะเล เมืองพระรถก็คือเมืองพนัสนิคมในปัจจุบัน พื้นที่ในอำเภอพนัสนิคมสมัยก่อนเนี่ย ครอบคลุมถึงอำเภอเกาะจันทร์อำเภอบ่อทองและอำเภอพานทอง รวมทั้งบ้านบึงบางส่วนนะครับ ก็รวม5อำเภอด้วยกัน ว่ากันว่าตามขนาดของเมืองเนี่ยเมืองพระรถเนี่ยจัดได้ว่าเป็นเมืองขนาดใหญ่ ในสมัยทวารวดีเลยทีเดียว เมืองพระรถได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ ของกรมศิลปากรตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 52 ตอนที่ 75 หน้า 3684 ลงวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 เป็นที่มาของชื่อ บ้านแดนป่า เมืองพระรถ นะครับนี่ก็คือรายงานการเสด็จตรวจราชการมณฑลปราจีนบุรี เมืองชลบุรี เมืองพนัสนิคมและฉะเชิงเทรา พ.ศ. 2443 หรือร.ศ. 119 ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ วันที่ 7 มกราคม เวลาโมงเช้า เดินม้าออกจากเมืองชลบุรี เสด็จตรวจราชการระหว่างทางเรื่อยมา เวลา 2:30 ถึงวัดหนองตำลึง ระยะทางแต่เมืองชลบุรี 270 เส้น หยุดพักกินข้าวเช้า 270 เส้นเนี่ยก็ประมาณ 10 กิโล กับอีก 800 เมตรนะครับ ก็ถึงเมืองพนัสนิคมเวลาเที่ยง ระยะทางแต่หนองตำลึง 250 เส้น หรือ 10 กิโลเมตร รวมเบ็ดเสร็จระยะทางแต่เมืองชลบุรีถึงพนัสนิคมก็ 520 เส้น หรือ 20.8 กิโลเมตร เวลาบ่าย 4 โมงไปดูตลาดเมืองพนัสนิคม ตลาดเป็นโรงแถวเครื่องไม้จริงตั้งอยู่สองฟากถนนสองสาย ยาวประมาณ 8 เส้น หรือ 320 เมตรนะครับ ดูคลึกครื้นมั่นคงกว่าที่คาด เมืองพนัสนิคมเนี่ยแต่เดิมเป็นเมืองจัตวาขึ้นกรุงเทพ เดี๋ยวนี้ลดลงเป็นอำเภอขึ้นเมืองชลบุรี อย่างเดียวกับเมืองบางละมุง ตามเรื่องที่เล่ากันในพื้นเมืองว่า ขุนนางลาวฝั่งขวามีความชอบเมื่อคราวปราบขบฏเวียงจันทร์ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เป็นที่พระอินทร์รักษา ผู้ว่าราชการเมืองควบคุมสมัครพรรคพวกของตน ตั้งไปอยู่เมืองพนัสนิคม พลเมืองจึงเป็นลาวมากกว่าพวกอื่น มาจนทุกวันนี้ เป็นลาวพุงขาวอย่างเดียวกับชาวเมืองสระบุรี แต่อยู่ข้างกลายเป็นไทยไปมาก สำเนียงที่พูดจายังเป็นลาวแท้อยู่แต่คนแก่ๆที่เป็นกลางคนลงมา แม้ผู้หญิงก็ไม่เห็นนุ่งสิ้น สังเกตไม่ค่อยง่ายได้ว่าเป็นเชื้อลาวอย่างเมืองสระบุรี ตรวจที่ว่าการอำเภอแล้วไปดูเมืองโบราณซึ่งเรียกกันในพื้นเมืองว่าเมืองพระรถ อยู่ห่างที่ว่าการอำเภอประมาณ 30 เส้น นะครับก็ประมาณ 1.2 กิโลเมตร เมืองนี้เป็นเมืองโบราณครั้งกัมพุชประเทศอย่างเดียวกับเมืองในดงนครดงพระรามที่เมืองปราจีนบุรี ยังมีเชิงเทินดินอยู่รอบ และมีสนามเพาะอยู่ชั้นนอก ซึ่งสังเกตได้ว่าเป็นของใหม่กว่าชั้นใน เพราะเล็กและเตี้ยกว่ากันมาก ดูเหมือนจะได้อาศัยเมืองนี้ตั้งค่ายรับข้าศึกในชั้นหลังคราวใดคราวหนึ่ง ที่กลางเมืองมีวัดเรียกว่าวัดมหาธาตุแต่เป็นวัดสร้างใหม่ ที่จริงเดิมเป็นเทวสถานแบบเมืองในครั้งกัมพุชประเทศ แต่คงเป็นเมืองอย่างเลวอย่างเล็ก จึงไม่มีเครื่องศิลาหรือสิ่งใดซึ่งเป็นฝีมือช่างอย่างเมืองพิมายเลย ค้นดูพบแต่เทวรูปหักๆฝีมือก็อยู่ข้างหยาบ ข้างนอกเมืองทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือยังมีเจดีย์อยู่องค์หนึ่งเหลือแต่เนินก่อด้วยอิฐเรียกว่าพระมหาธาตุ มีของโบราณที่จะเห็นได้อยู่เท่านี้ ที่เมืองพิมายข้างนอกด้านตะวันตกเฉียงเหนือก็มีพระเจดีย์อิฐคล้ายที่เมืองพนัสนิคมองค์หนึ่งอย่างนี้ แต่เขาเรียกกันว่าเมรุพรหมทัต คือเป็นที่ทำชาปนกิจและฝังสรีรธาตุของ พระเจ้าพรหมทัต พระเจดีย์ที่เมืองพนัสนิคมก็ทีจะเป็นที่ทำชาปนกิจ และฝังสรีรธาตุของพระเจ้ารถหรือพระเจ้าอะไรที่สร้างเมืองพนัสนิคมครั้งกัมพุชประเทศอย่างเดียวกัน จึงคิดเห็นเป็นข้อควรสันนิษฐานในเรื่อง สร้างพระมหาธาตุสำหรับเมือง แต่เดิมเขาจะสำหรับฝังสรีรธาตุของกษัตรีผู้สร้างเมืองนั้นๆซึ่งเป็นต้นวง ต่อภายหลังเมื่อพระพุทธศาสนาแพร่หลายมา จึงใช้ฝังพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าดอกกำมัง วันที่ 8 มกราคม เวลาโมงเช้า เดินม้าออกจากเมืองพนัสนิคม ระยะทาง 200 เส้นเศษหรือประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับก็ถึงท่าตะกรูด ปลายคลองพานทองพักกินข้าวเช้า ที่เมืองพนัสนิคมทำเลดีอย่างที่สุดเมืองหนึ่ง ด้วยเป็นท้องทุ่ง ที่ราบอยู่ในระหว่างทะเลกับป่า มีลำห้วยแต่ภูเขาผ่านลงทะเลหลายห้วย พื้นที่เป็นดินสีดำ เพราะเหตุฉะนั้นจึงเป็นที่ทำนาดีน้ำน้อยก็พอปิดห้วยเอาไว้ใช้ น้ำมากก็เปิดให้ลงทะเลได้ง่าย ไม่มีเวลาน้ำท่วมถึงเข้าเสีย แลดูข้างเหนือข้างใต้เป็นนาไปสุดลูกตา ข้างด้านตะวันออกมีป่าไม้อยู่ชายเขาห่างไกล ข้างตะวันตกลาดลงไปหาทะเลลำน้ำแม่น้ำบางปะกง ถ้าจะเทียบด้วยที่เมืองอื่น ที่เมืองพนัสนิคมนี้อยู่ระหว่างกรุงเก่ากับสระบุรี คือเป็นที่ทุ่งใหญ่ไม่เป็นละเมาะทั่วไป แต่บางกว่าเมืองสระบุรี ดินดีกว่าเมืองสระบุรีมากปีนี้ทำนาได้ผลดีทั่วถึงกัน บ้านท่าตะกรูดเป็นท่าเรือของเมืองพนัสนิคม มีเรือเสาเรือใบใหญ่น้อยบรรทุกสินค้าเข้ามาขาย แลมารับบรรทุกเข้าเมืองพนัสนิคมที่นี้เป็นอันมาก การซื้อขายมากจึงเกิดตลาดตั้งเป็นปึกแผ่น เป็นโรงร้านเครื่องไม้ไผ่บ้างไม้จริงก็มาก คึกครื้นเสมอตลาดเมืองพนัสนิคมหรือจะยิ่งกว่า เสียแต่ลำคลองพานทองตอนนี้เล็กนักไม่เกิน5 วา ทั้งในฤดูแล้งก็เป็นคลองน้ำเค็มอาศัยใช้น้ำไม่ได้ด้วย นะครับเราก็จะเห็นว่าเมืองพระรถอำเภอพนัสนิคมในสมัยก่อนเนี่ย ภาษาเขียนเนี่ยก็คือเมืองพระรถ เป็นทอทหารนะครับ บางครั้งก็จะเห็นเป็นสอสลา ซึ่งหมายความว่า ในสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่าเป็นเมืองพระรถเมรีนะครับ เขาพูดถึงเมืองพระรถ พอดีในสมัยรัชกาลที่3ลาวอาสาปากน้ำนะครับก็มาตั้งหลัก ปักฐานที่เมืองพนัสนิคม ก็นำตำนานพระรถเมรี มาด้วยนะครับ ก็เลยใช้เมืองนี้ผสมไปว่าเป็นเมืองพระรถเมรีนะครับ นะครับนี่ก็คือแหล่งที่มาของข้อมูลกล่าวไว้ถึงเมืองโคกพนมดีและเมืองพระรถนะครับ จากหนังสือเมืองโบราณฉบับเมืองเก่าชลบุรีปี 2522 นะครับ ครับนี่ก็คือหนังสือ ราชการนะครับของกระทรวงธรรมการ หรือกระทรวงศึกษาธิการนะครับในปัจจุบัน ก็เป็นการรวบรวมประวัติโบราณวัตถุต่างๆก็เป็นของมณฑลปราจีนบุรีนะครับ ฉบับนี้ก็กล่าวถึงเมืองพระรถนะครับที่ตั้งอยู่บ้านหน้าพระธาตุนะครับ ลงไว้เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2463 นะครับ หนังสือฉบับนี้นะครับเป็นรายงานการสำรวจและขุดแต่งโบราณวัตถุสถานนะครับ เมืองเก่าพระรถนะครับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีของบรรจบเทียมทัศน์นะครับในปีพ.ศ. 2510 นะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูล หอสมุดแห่งชาติชลบุรี หนังสือรวมเรื่องเมืองชลเล่ม2ชลบุรีในอดีต ยุวพุทธิกสมาคมชลบุรี หนังสือเมืองโบราณ ฉบับเมืองเก่าชลบุรีปี 2522
ครับขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับตอนต่อไปเราจะนำเสนอเมืองพญาเร่นะครับเมืองพญาเร่ก็คือเมืองหนึ่งในสมัยทวารวดีนะครับก็ต่อจากเมืองพระรถนะฮะยุคสมัยใกล้เคียงกับเมืองพระรถนะครับ แล้วก็ เมืองพญาเร่เสร็จก็ไปที่เมืองศรีพะโลนะครับเป็นเมืองโบราณสมัยโบราณของจังหวัดชลบุรีนะครับรอติดตามชมเมืองพญาเร่ในตอนต่อไปนะครับ บทนี้จบแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ